นี่ค่ะ ใครสนใจเสื้อผ้าก็ ร้านแม่หวังนะคะ เปิดทุกวัน นี่นะคะ เสื้อคลุม เสื้อผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้า แสกยาวนี่ค่ะ นี่ชุด ชุดดำก็ไปงานขาวดำได้ค่ะ เป็นชุดค่ะ นี่ก็เป็นผ้าขาวม้า นี่นะคะ สนใจก็เบอร์นี้เลยค่ะ โทรมาเลยนะคะ